ทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไรคะ โอ้อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ หนูเบ่งอื้อเหรอลูก ไหนลูก ไหนขอดูหน้าเบ่งอื้อหน่อยลูก เอาเลยลูก ท่านี้มันเบ่งไม่ออกใช่ไหมลูก ฮะ ฮะ หนูปวดท้องเหรอลูก อ่ะ หนูจะนอนเบ่งก็ได้นะลูก โอ้อ่านหนังสือใหญ่เลยเหรอลูก อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ <laughs> เก่งจังเลยลูก เอ๊ะ เอ้า <laughs>